ขอกล่าวด้วยความตื่นเต้นบอกเลยว่าจานเนี่ยราคาแค่ 60 บาทเอง ฉ่ำๆไปเลย วันนี้เรามาที่ร้านรสมือ ร้านตั้งอยู่ในตลาดการเคหะ หมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง เมนูดังๆ หรูๆ รวมอยู่ในร้านนี้หมดแล้ว ราคาแค่หลักสิบเท่านั้นเอง ตัวนี้เป็นต้มยำน้ำใส เขามีต้มยำกุ้งด้วยนะ แต่วันนี้ผมอยากกินปลาก็เลยจัดมาเต็มๆเลย น้ำซุปโล่งๆ บอกเลยซดไปทีนี่ตาสว่างแทบเห็นสวรรค์นะบอกตรง ราดกับข้าวแบบนี้เลย เนื้อปลานุ่มๆ ไม่มีความคาวเลยแม้แต่นิดเดียว ถัดไป ตัวนี้เป็นกุ้งซอสมะขาม กุ้งตัวไม่ได้เล็กด้วยนะ ราคา 60 บาทเอง จัดมาเต็มๆแบบนี้ ฉ่ำไม่ฉ่ำก็ดูเอาเองละกัน จิ้มเข้าไป น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บ ราดไปด้วยน้ำจิ้มซีฟู้ด ใครอยากโดนก็มากันได้ ตลาดการเคหะ หมู่บ้านนักกีฬาแหลมทอง